ก็ขอโทษนะครับ
อุ้ยอุ้ยมีอันนึงโดนกรีด
อ๋อ
เนี่ยรอยอ่ะ มองเห็นเฮ้ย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 
ไม่โดน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับวันนี้นะครับก็อยู่กับช่อง Papa and son Channel นะครับ วันนี้นะครับผมได้โอเดงย่านะครับ มาอ่าหนึ่งมาสี่แพ็คเลยนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวให้ดูนะนะนะมาดูกันว่าวันนี้นะครับ ผมจะได้ฮาโลแกรมหรือฮาโลแกรมปั๊มทองหรืออะไรต่างๆนะครับ เราก็จะมาลุ้นกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย มาอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ อ่ะ ไฟถึงไหมเอ่ย อันนี้คือขนมโอเดงย่านะครับ ที่เรามีมาเนาะ คือมันใหญ่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะเอาห่อออกมานะครับ เดี๋ยวให้ดูซองโอเดงย่านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นขนมแถมการ์ดเนาะ ครบรอบ สามสิบ ปี เดี๋ยวผมจะเอานี้ออกมาก่อนนะครับ โอเค นะครับ มี สี่ อี พี ด้วยกันนะ ก็คือ อี พี ละ หนึ่งแพ็คนะครับ
คนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาแกะจากตัวที่อ่าไม่ค่อยมีซ้ำนะครับ ก็คือ อ่านี่สองตัวนี้นะครับ เราแกะจากตัวคุณลินลินก่อนเลยดีกว่าอ่า
คุณลินลินมันกากกว่าพิกโกโลไงครับ
อ่าถูก
เฮ้ย ทอกำปักทอง ดูดิว่าจะได้ตัวอะไรครับ คือมันจะประกบให้เลยนะ
ใช่นะครับนี่
โอ้ ยผมตื่นเต้นหนูจนหัวใจจะวายอยู่แล้วครับ
ให้ทุกคน ลุ้นไปตามๆกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับถ้าผมมือบังนะครับ
เราจะได้กัด
ขออภัยฮึบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ไม่ได้ฮาลาโฮโลแกรมนะครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับ ให้ทุกคนลุ้นนะครับ
เฮ้ย
อุ้ยทุกคนเราได้ซุนโกคู
โกคูซุปเปอร์ไซย่า เชื่อผมสิครับ นี่ไง
นี่ไง อือหื
โอ้
อ
โอ้โหได้ฟรีเซอร์
แค่ฟรีเซอร์
ร่างสาม
อือหือ
ถือว่าสวยนะครับโกคูนี่
ที่ผมซื้อโคโคริมาเลยอ่ะ
โอ้โหคือสวยมากๆเลยครับ
ชอบ เฮ้ยตอน
อ่า ข้างหลังก็จะเป็นใบมังกรนะครับผิดด้าน
เสาก่อนผมเกือบซื้อโกคูแล้วอ่ะ
นี่
เสาก่อนผมเกือบซื้อ
อ่าโกคูซุปเปอร์ไซย่านะฮะ
เก็บไว้
อ่านี้คือซองการ์ดนะครับ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับกับคุณลิลิน ต่อมาเดี๋ยวเรามาเอาพิกโกโลกันมั่งนะครับ ผมต้องกรีดด้านหลังการ์ดนะ
โดราจ้าแชโดราโจฟ้า
แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โดราโจฟ้า
ถ้ากล้องไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ
ไปกล้องเห็นครับกล้องเห็นครับ
กล้องเห็นนะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
โกโลต้องแกะให้ดีเพราะพี่ชินรักพี่โกโลครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันแกะยาก
แป๊บหนึ่งนะมันกินไม่ลง
คือแบบเดี๋ยวมันจะโดนการ์ดได้ไง งั้นเดี๋ยวผมฉีกเลยดีกว่า ตรงตรงนี้นะค่อยๆฉีก
ค่อยๆฉีกแล้วมันจะไปโดนที่อื่นครับ
อ่า เฮ้ย มันผมเห็นลายเขียวๆแล้ว ลายเขียวๆเดียวนะ
ไอ้เขียวๆที่เป็นเขียว
ปึ๊บ
โอ้
อือหือเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่โฮโลแกรม อ้วน
เดี๋ยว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 
เหรอ
การมัน ซ้ำซ้ำปะเนี่ย ซ้ำไหม
เฮ้ยไม่ซ้ำฟรีเซอร์ร่างสอง
เฮ้ยไม่ซ้ำ
นี่และอันนี้เป็น
โอ้ย โอ้ซ้ำ
โอ้ซ้ำ
ซ้ำนะครับ ซ้ำใบดึงแล้วครับ
อ่าไหนเอาใบซ้ำ
ไม่ทุกคนดูก่อน
นี่ครับ
เนี่ยฟรีเซอร์
โกคูกับโกคูครับ
อ่าถูกต้องโอ้โห
มีฟรีเซอร์สองตัวนี่มัน
ถ้าเราซ้ำถ้าโอ้โหฟรีเซอร์นี่นะครับทุกคนเราได้ทั้งสองร่าง
เราได้สองร่างครับ
เราเคยได้ใบฟรีเซอร์ยัง
เอ้ยยังไม่เคยนะเราได้แต่ฟรีเซอร์นั่งยาง
ต่อมานะครับเราจะแกะโกคูกันเลยนะครับ
เอาแกะโกคูกันเลยว้ายตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นจริง
ลุ้นนะฮะลุ้นนะฮะ
ตื่นเต้นลุ้นจริงๆโอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมแกะพลาด
น้ำตาจะไหล แกะพลาด
โอเค
โอ้ทุกคนโกคูโคตรสวยโกคูซุปเปอร์ไซย่าได้ไง
โอเค โอ้โหผมซื้อมาตั้งสี่แพ็คสี่สิบสองห่อ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้ฮาโลแกรมนี่โอ้โห
ใบที่ผมอยากได้
โอ้
โคตรเท่ครับนอนๆ
ไซย่าครับ ใบไซย่าครับที่ยังไม่เคยได้ครับ
เท่มากนะครับ
โอ้ยใบเย้ยยาย
โอ้โห
เฮ้ยใบใหม่
โชห่างนะครับ
โคหัง
อ่าซ้ำหนึ่งนะครับเพิ่งซ้ำได้หนึ่งนะครับอ่าต่อไปนะครับเซียนเต่านะครับคาเมะชินเซนนะครับชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับตามมิกิเนาะ
จำได้หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะ ทุกคนนะครับลุ้นไปตามๆกันนะครับ แกะพลาดอีกแล้ว นะ
ทำไม
ไม่ต้องสงสัยนะทำไมคลิปเราเนี่ยบาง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 คลิปถึงคอมเมนต์ไม่ได้เพราะว่าเอ่อถ้าเป็นคลิปเด็กมันจะปิดการมองเห็นนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยใบซ้ำ เนี่ยลาดิสนี่
เรียบร้อยครับ
ใบซ้ำครับ ไซย่าครับ
ซ้ำ
ไม่ซ้ำครับ
ไม่ซ้ำจีสึนะครับหรือจีสนั่นเองนะครับ
จีจีจีสุนั่นเองนะครับ
ต่อไปต่อไปแกะแกะนี่ดีกว่าโกหัง
แกะเลยเอาเลยแกะเลยโกหังโกหังโกหังลูก
เดี๋ยวเอานี้มาให้ทุกคนเห็นดีกว่า
โกหังลูกอาจารย์ไง
อ่า
เฮ้ยจีสุปะโอ้ยจีสุเท่ ตอนแรกหนูจะซื้อโคโคลี่อะโคโคลี่ที่มันเป็น
อีกแล้วแต่พลาดอีกแล้วน้องๆแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันเห็นด้านหลังเนี่ย ทำไมไม่ได้เห็นนั่นน่ะ โอ้อยากได้ฮารากรรม
อยากได้ฮารากอม โอ้ไม่ใช่ งาน
นาน
งานใบซ้ำอีกโอ้ยซ้ำสองแล้วครับทุก
เฮ้ยไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำใช่ไหม
อ้าวอ๋อไม่ซ้ำใช่เพราะเราไม่เคยได้ลายนี้ไงไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำตัวซ้ำแต่ลายเดิมแต่แต่ลายใหม่
เนี่ยทุกคน ตัวซ้ำนะครับแต่ลายใหม่
นี่ครับก็คือว่าไม่ซ้ำนั่นเอง
ใช่เอ๊บ
อุ้ยซ้ำครับจบจบจ็อกคิวครับจ็อกคิว
จบ ด็อกชิเมชเมทนะครับ
ด็อกคิเมตคิวครับเรียบร้อย
ต่อไปคิคาเมะชินเซน
มาเลยคาเมะคาเมะชินเซนหรือผู้เฒ่าเต่านั่นเอง
มานะครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับอือหือลุ้นมาก โอ้โหอันนี้ยังเป็น อี พี หนึ่งนะ อีพีหนึ่งนะน้องๆน้องๆพี่ๆนะครับ
ใช่ครับ อี พี หนึ่งอยู่เลยนะครับ อีพีหนึ่งอยู่เลยนะครับ
ถูกต้องลุ้นไปตามๆกันนะครับ
ลุ้นไปตามๆกันนะครับว่าเราจะได้ประมาณไหน
ฮึบอีกแล้ว
อีกแล้ว
ดาวนำอือหือโกคูยืนข้างกับฟรีเซอร์ นั่นไง
โอ้นาน ตัวซ้ำครับตัวซ้ำครับผมซื้อได้
นั่นไง โอ้โหซ้ำอีกแล้วนะน้องๆโอ้
เฮ้ย
ตัวที่
นั่นนั่นนั่น
เป็นตัวที่ผมอยากได้พอดีเลยนะครับขอโฟกัสก่อน
พิกโกโลครับ โฟกัสครับหูโคตรเท่
จะได้
เห็นไหมพิกโกโลพลังจัด
ต่อไปเอาโกคูดีกว่าเราค่อยตามด้วยลูกศิษย์ไม่ใช่ดิ
ลูกครับ
ลูกแท้ๆ
ลูกแท้ของโกคู
คุ้มนะฮะ คุ้มนะฮะ ทุกคนมันชอบตัดพลาดอะเพราะคัตเตอร์มันชอบกรีดใช่ไหมมันชอบ
ใช่ครับ มันกรีดมันกรีดไปเลยอ่ะ
ไปทางอื่น อ่า
กรีดแบบไปเลยอ่ะ
ถ้าทุกทุกไม่รู้ทุกคนบางบางอันไหน
ไม่เห็นก็ขอโทษนะครับ
อุ้ยอุ้ยมีอันนึงโดนกรีด
อ๋อ
เนี่ยรอยอ่ะ มองเห็นเฮ้ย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 
ไม่โดน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโดนตีโอ้ยใช่โอ้ยยอ พูดไม่เป็นภาษาแล้วทุกคนอันนี้นะครับก็จะเป็นคาเมะนะครับคือ
เฮ้ยไม่ใช่เนวเฮ้ยไม่ใช่
คาเมนะครับอันนี้มันเหมือนแบบพระเจ้าองค์กรดูเดี๋ยวได้
พระเจ้า เฮ้ยผม โห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆ
โห ทุกคน
ฮาโลแกรมนะครับมันจะเป็นแบบนี้
ฮาโลแกรม อุ้ยผมมึงได้ ผมไม่คิดจะเชื่อเลย
โอ
ไม่มีวันน้่ะ
มือสั่นเลยทุกคน
ผมพอใช่ไหมเนี่ย
โอ้สั่นเลย
ฟันแบบ
โอ้
เอาวางไว้ตรงนี้เลยครับ
เรียบนะอันสุดท้าย
สุดท้ายครับ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน อี พี สอง
ครับ อุ้ยผมได้ฮาโลแกรมครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ปั๊มทองก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันขายได้เยอะราคาเยอะอยู่
นะครับพ่อบอกว่าอยากได้ฮาโลแกรมปั๊มทอง นะแต่ว่า
มาโฮโลแกรมก่อนนะครับ
มาโฮโลแกรมนะครับ
โอ้ยการ์ดเบี้ยวการ์ดเบี้ยวการ์ดเบี้ยว
อ่า เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะอ่า
โอเคโห
น้องๆครับอันนี้
เออเดี๋ยวมันบาดมือนะครับ
นะ อ่าถูกต้อง
โอ้
อือหือไม่ซ้ำ
เฮ้ยลายใหม่ไม่ซ้ำตัวซ้ำแต่ลายใหม่นะครับเฮ้ย
ตัวซ้ำแต่ลายใหม่นะครับ อันนี้ซาบอนนะครับ ตัวซ้ำแต่ลายใหม่นะครับ
ซาบอนตัวซ้ำแต่ลายใหม่ครับ
ซาบอนใส่กางเกงใน
หมายถึงของผมนะครับโอเค
จบไปแล้วนะครับกับสำหรับการ์ดโอเดงย่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่การ์ดเอ็นนะครับ เราก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ
ไม่น่าอยากจะเชื่อเลย
แล้วก็ซ้ำนะครับ และเป็นใบที่ฮาโลแกรมนะครับ อือหือ
ใบฮาโลแกรมนะครับไม่ใช่ปั๊มคืออันนี้ผมจะไม่เอามาเล่นเลยครับเพราะมันสวยไงมันสวยแล้วมันวิบวับใช่ครับ
นะครับ ไม่ใช่การ์ดเอ็นนะครับนะเดี๋ยวเทียบให้ดู
ไม่ใช่การ์ดเอ็น
ถ้าการ์ดเอ็นนะครับ มันจะไม่มีวิบวับเห็นไหมมันจะเป็นแบบ
เนี่ยของ
ขาวๆแบบแบบไหนนะมันจะเป็นสายรุ้งอ่า
ต่ออันนี้มันจะวิบ ใส่ลุงใส่ลุง
ไปต่อ part สองเลยดีกว่านั้นๆ